Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Pepa y agua pa' la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca.
อุ้ยนะอุ้ย แจ๋ว อุ้ยไหลปุยนะ แจ๋วดิครับ แจ๋วเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิง น้องๆ หนูๆ อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรนำไปทำตาม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ
สวัสดีวัยรุ่นสล็อต เชื้อสาย PG ทุกท่านนะวันนี้เรามาเจอกันที่ Battleground Royale นะ แล้วก็มีทุนมา500วันนี้เรามาลองกันที่ bet สักเท่าไหร่ดีสัก40ดีกว่าท่านผู้ชม40ดีกว่าครับ จัดไป ยังไงอุ้ยจักรจี้อ่ะยังไงอุ้ย scatter มาไงอีกตัวนึง scatter มาไหมอุ้ยมาถึง scatter เลย รู้เรื่อง มีอะไรเด็ดๆไหม scatter อยากดูอ่ะโอ้โห รู้เรื่องยังไง มีอีกไหม อุ้ย ยังไง อุ้ยยังไง ไหลไหมโอ้ยไหลปุยดอกนี้รู้เรื่องไง ไหล โอ้ยเท่าไหร่ครับ ท่านผู้ชมรู้เรื่องครับเต็มเครื่องอ่ะ882ปุ๊บ วิยังไง วิยังไง ยังไงยังไง scatter มีอะไรเด็ดๆไหมโอ้ย โอ้ยรู้เรื่องดอกนี้ โอ้ย เท่าไหร่ครับดอกนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่หมุนไม่หยุดหมุนไม่หยุดอ่ะ เท่าไหร่ครับ หมุนไม่หยุดครับ เท่าไหร่ครับเนี่ยเท่าไหร่2,200โอ้ยเต็มคาราเบลอะครับท่านผู้ชม ไง อุ้ยไงอุ้ย แจ๋ว อุ้ยไหลปุยนะ แจ๋วดิครับ แจ๋วเลย โอ้โหเท่าไห เท่าไหร่ครับเท่าไหร่2,600โอ้ย เต็มคาราเบลครับท่านผู้ชม เกินปุยมุ้ยอุ้ย ไงอุ้ยไหลปุย เท่าไหร่ครับ โอ้โห8,300รู้เรื่องครับเต็มคาราเบลครับท่านผู้ชมไงดอกสุดท้าย มีเด็ดๆไหมอุ้ย จักรจี้จักรจี้อะยังไง โอ้ยรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ ท่านผู้ชม 8,492 วันนี้ก็เอาแค่นี้พอดีกว่าครับ รู้เรื่องลาไปก่อนครับท่านผู้ชม